ถึงแม้ว่า MotoGP จะปิดฤดูกาลไปแล้ว แต่ก็ยังมีข่าวหรือเรื่องให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมแข่ง หรือตัวนักแข่งเอง วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของวงการ MotoGP กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม 94 Gaming มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับสำหรับทีมรองจากอาพิเลีย ที่ก่อนหน้านี้ทางทีม RNF ครับได้โดนดอน่าลงดาบคาดโทษ จนต้องออกจากการทำทีมไปในปีหน้า ซึ่งตอนนี้ครับก็มีทีมใหม่ครับที่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมรองของอาพิเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือทีม Trackhouse Racing ทีมสัญชาติอเมริกาครับที่ได้เริ่มต้นการเดินทางในวงการมอเตอร์สปอร์ตเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ด้วยการทำทีมแข่งในรายการเนสคาซึ่งทางทีม Trackhouse ครับยังคงที่จะใช้ 2 นักแข่งคนเดิมจากทีม RNF นั่นก็คือมิเกล โอลิเวราและราอูเฟอร์นันเดสครับที่จะมาล่าโพเดียมในฤดูกาลหน้า โดยตัวรถของทีมแน่นอนครับจะใช้รถอาพิเลียในรหัส RSGP นั่นเอง โดยตัวรถจะมาพร้อมกับลายธงชาติอเมริกาบ่งบอกถึงสัญชาติของทีมนั่นเองครับ ซึ่งจัสตินมาร์คครับได้บอกในงานเปิดตัวกับทีมว่า ถึงแม้เราจะเป็น rookie ในวงการนี้ แต่ผมก็ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตทุกรูปแบบ และชอบสัมผัสประสบการณ์การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตทุกประเภทครับ เราคงต้องให้การแข่งขันในปีหน้า เป็นตัวตัดสินกันละครับ ว่าทีม Trackhouse จะสามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนในเวที MotoGP ครับข่าวต่อมาครับคอเก้โลเรนโซบอกว่าการมาของเปโดร อคอสตาเหมือนกับการมาของมาร์ค มาร์เกซครับ โดยคอเก้โลเรนโซครับแชมป์โลก 5 สมัยได้พูดว่าเปโดร อคอสตาครับจะเป็นแชมป์โลก MotoGP ที่ยิ่งใหญ่คนต่อไป เหมือนกับที่มาร์ค มาร์เกซเข้ามาใน MotoGP ปีแรกในยุคของวาเลนติโน รอสซี่ครับ เขาดุดันโหดร้ายมากครับสำหรับเปโดร อคอสตาผมเชื่อว่านักแข่งอย่างเปโดร อคอสตาจะมีสักคนหนึ่งหรือ2คนในทุกๆ10 ปี เขามีทุกอย่างจริงๆ เขามีพรสวรรค์ มีระเบียบวินัย ทำงาน ผลักดันตัวเอง ชนะการแข่งขันเหมือนกับการกินหรือเดินที่เขามองว่าเป็นเรื่องปกติ ปีที่แล้วเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงแชมป์โลกโมโตทูเนื่องจากได้รับบาดเจ็บ แต่ผมเชื่อครับว่าเขาถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว เขาถูกลิขิตให้เป็นแชมป์โลกอยู่แล้ว เขาเคยได้มันมาในโมโตทรีและโมโตทูแล้ว และถึงเวลาแล้วที่เขาจะทำมันในโมโตจีพีครับ โดยที่เปโดรคอสตาครับเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในรุ่นโมโต3และโมโต2เขาสามารถที่จะคว้าแชมป์โลกทั้ง2รุ่นภายใน3ปีที่เขาลงทำการแข่งขันครับและปีหน้าครับเขาจะขึ้นมาขี่ในรุ่นโมโตจีพีด้วยรถ KTM จากทีมแก๊สแก๊สเรามาลุ้นและมาเชียร์กันครับว่าเปโดรคอสตาจะสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนกับที่เขาทำในรุ่นโมโต3และโมโต2กันไหมครับ ข่าวต่อมาครับ 6 สิ่งที่มาร์ค มาร์เกซพูดถึงรถ ducati ข่าวนี้มาจากสำนักข่าว DAZN ครับที่เขาได้ไปถ่ายใน pit ของเกรซินี่ในวัน test ที่บาเลนเซียที่ผ่านมาครับซึ่งเขาได้เห็นและได้ยินจังหวะที่มาร์ค มาร์เกซได้พูดและบอกถึงเรื่องต่างๆของตัวรถ GP23 กับช่างของเขาครับ เรื่องแรกเลยครับการยึดเกาะด้านหลังทำได้ดีมากๆครับ จากที่หลายๆคนคงทราบกันแล้วครับว่าก่อนหน้านี้ที่ Honda ครับมาร์ค มาร์เกซประสบปัญหากับ grip ของยางหลังเป็นอย่างมากครับเขาไม่สามารถที่จะเปิดคันเร่งออกจากโค้งเหมือนเมื่อก่อนได้เลยหรือแม้กระทั่งตอนที่กำลังอยู่ในโค้งครับแต่พอมาลองรถ ducati ครับมาร์คถึงกับเอ่ยชมการยึดเกาะด้านหลังของรถ ducati เป็นสิ่งแรกเลยครับแสดงว่ามันคงจะดีกว่า Honda อย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ อย่างที่2ครับการใช้ร่างกายน้อยกว่ารถ Honda ครับ มาร์คบอกว่ารถ ducati ใช้แรงและใช้ร่างกายในการเปลี่ยนทิศทางน้อยกว่ารถ Honda มากครับ ซึ่งเขาสังเกตได้จากโค้งชิเคนที่2ของสนามบาเลเซียครับเขาสามารถพลิกรถได้ง่ายกว่าที่เขาคุ้นเคยมากๆและเขาหวังว่าเขาจะใช้จุดเด่นตรงนี้ในการแข่งขันในปีหน้าครับ ซึ่งถ้าเทียบกับรถ ducati ยุคก่อนๆครับหลายๆคนคงทราบกันครับว่ามันเป็นรถที่ดื้อโค้งมากๆครับถึงแม้จะมีจุดเด่นตรงที่ทางตรงครับแต่เรื่องของการเข้าโค้ง ducati ด้อยกว่ารถค่ายอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับแต่พอมายุคนี้ครับต้องยอมรับจริงๆครับว่า ducati สามารถแก้ปัญหาส่วนนี้ได้ดีจริงๆ ข้อที่3ครับมาร์ค มาร์เกซพอใจกับความสามารถในการเข้าโค้งของมันครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของการเข้าโค้งครับซึ่งก่อนที่มาร์ค มาร์เกซจะมาลองรถ ducati ครับเขากังวลเรื่องการเข้าโค้งของตัวรถมากๆจากการที่เขาสังเกตนักแข่ง ducati หลายๆคนครับแต่ความลำบากนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาเลยครับหลังจากที่เขาได้ลองมันด้วยตัวเอง ซึ่งก็คงเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนๆมาร์ค มาร์เกซเลยครับ ที่เห็นมาร์ค มาร์เกซสามารถที่จะเข้ากับรถได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย ข้อที่ 4 ครับมาร์ค มาร์เกซขอให้ปรับรถให้เข้ากับร่างกายของเขาครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยครับสำหรับนักแข่ง การที่มีรถที่เข้ากับช่วงตัวของนักแข่ง ส่งผลให้นักแข่งมีความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ เป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆครับ ซึ่งรถแข่งแต่ละคันจะมีความสูงของตัวรถหรือความสูงของเบาะไม่เท่ากันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปร่างของนักแข่งแหละครับ ซึ่งส่วนนี้มาร์ค มาร์เกซก็ขอให้ช่างช่วยปรับตัวรถให้เข้ากับความสูงและร่างกายของมาร์ค มาร์เกซด้วยครับ ข้อที่ 5 ครับ มาร์คต้องการให้ปรับแต่งครับหรือปรับปรุงความรู้สึกในช่วงของโช้คหน้าครับ ซึ่งมาร์ค มาร์เกซมีปัญหากับโช้คหน้าของตัวรถเล็กน้อยครับในขณะที่เร่งความเร็วหลังจากที่ได้ test ไปหลายๆรอบครับ ข้อที่ 6 ครับ ความกังวลเรื่องเบรกครับ มาร์เกซสังเกตเห็นว่าช่วงท้ายของตัวรถครับจะยกขึ้นมากครับหากเขาเบรกแรงเกินไป การเบรกอาจเป็นกุญแจสำคัญในฤดูกาลหน้าครับซึ่งเป็นจุดที่การพัฒนาของคอเก้มาตินครับทำให้เขาสามารถเข้าใกล้เปโก้บัญญาได้มากขึ้นครับยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซกับรถducati ซึ่งการ test ครั้งต่อไปครับจะไป test กันที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะทำการ test กันในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ในปีหน้าเลยครับ หากมีข่าวสารไหนน่าสนใจอีก ผมจะพามาให้เพื่อนๆได้ฟังและได้ชมกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆในวงการ MotoGP ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ